สวัสดีครับผมชื่อแคนวันนี้เรา จะมารีวิวเรื่อง ของเล่น เบนเทนกันเริ่มจากฝาที่ผม วาดเอง ก่อนครับ เริ่มจากตัวแรก ก่อน น่าเสียดาย เริ่มจากตัวนี้ ครับ ชื่อ Diamond Head พลังคริสตัลก็คือน้ำแข็ง และออนินทริกซ์อยู่ตรง นี้และที่กดปุ่มของไฟ บางทีตัวบางตัวก็มีไฟบางตัวก็ไม่มีไฟครับ ต่อไปเริ่มตัวต่อไป โฟอาร์ม เห็นได้ว่า จะมีสีแขน และมี สีตา และออนิทริกและที่เปิดปุ่มไฟจะมีทุกตัว ก็ ควรเป็นแสงเลเซอร์ ตัวต่อไป ก็ สตีมสมายไวไลท์ อีกตัวแล้วก็ ของแถม ที่เอามาติด อืม ตรงนี้ หรือเปล่า ที่เอามาติดตรงนี้ ครับ รู้แล้ว ต้องเอามาติดตรง นี้ ก็จะได้แบบนี้ ก็ น่าจะยากหน่อยเวลาใส่ มัน ครับ ตัวต่อไป เรา เอ็กซ์ แอล X-ray เล็ก ครับ ตัวนี้เห็นได้ชัดว่าจะเป็นตัวว่องไว ครับ ตัวต่อไป อืม เฮก ไวรัสอีกตัวในตัวเวทมนต์
เอาเข้าไปใกล้ๆลูกอืม
แล้วก็แสงเลเซอร์ ปกติก็ไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่ ต่อไป ฮิวบัส พลังไฟค่ะ เดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆให้เต็มตา
ไปทำคลิปเลยดิ ไปดูทำคลิปเลย
แล้วก็นี่มีที่เปิดไฟ ชึบ
ทำคลิปเครื่องบินเลย
แต่มันก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับ ต่อไป นักแปลงร่างเอเลี่ยนเบนเทนิสัน ครับ อืมแต่ว่าน่าจะครบหมดแล้วนะ อืม แป๊บนึงขอเวลาแป๊บครับ ผม ให้จะหาตัวเล็กๆเกรมัเทอร์ก่อน ขอเวลาสักเดี๋ยวครับผมขอ ดูก่อน ป๊าป๊าไปตรวจดูก่อนว่ามีตัวเล็กๆหรือเปล่า
ไม่มี เอาแค่นี้แหละ รีวิวแค่นี้แหละ
มันมีอีกตัวหนึ่ง ขอเวลาสักเดี๋ยว ผมขอเวลาสักเดี๋ยวไปทำบางอย่าง ก่อนนะครับ เมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลย เจอแล้ว โอเคผมกลับมาแล้ว นี่ไงตัวเล็กที่สุดในกลุ่มทีม จะให้เห็นชัดๆ เกรแมทเทอร์ และออนิทิกข้างหลัง ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้าย ว้าว แคนนอนบอล แล้วก็ปุ่มไฟ แสงเลเซอร์ จะมี เอาล่ะตอนนี้หมดแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง CanKoonTV ด้วยนะคะบ๊ายบาย